รถน้ำมนต์ให้ รถบรรทุกสายบุญนะเพื่อน
ครับผมอยู่กับดั้มซิ่งเมืองบุรีรัมย์เหมือนเดิมครับตอนนี้ก็ หลวงพ่อก็ได้รดน้ำมนต์
คันคันนี้รถเยอะๆหน่อยหลวงพ่อ อันนี้เออได้ได้
<laughs>
น้องมะนาวก็รถเยอะๆด้วยหลวงพ่อน้องมะนาว
ไม่ไม่มีงานเลยเนี่ย
ขอให้งานเฮงๆปังๆเลย
ขอให้เฮงๆครับ
เฮงเฮงเฮงรวยรวยมันหมาน
ร่ำรวยร่ำรวยมันมานครับนี่
ขอให้งานเข้าเยอะๆ
ได้
ไหลมาทับนะ
น้ำมนต์จากหลวงพ่อแล้วนี่
ครับ สาธุ
ของกลางนะหลวงพ่อ
มีติดยามกันเดี๋ยวนี้
อืม
ก็ เป็นการเสร็จพิธีการถวายนะ
ไปตลอดจนรถกระบะผมเลยได้หลวงพ่อนุ่นไป
เสร็จพิธีการถวายพอดีเดี๋ยวจะได้
รถกระบะด้วยหลวงพ่อ รถพวกผมนี่แหละ
ต่อไปก็จะได้
โอ้หลวงพ่อโดนใจครับเลย
ทำการเทหินนะ ก็ทำพิธีถวายเสร็จเรียบร้อย หลวงพ่อก็ไล่รดน้ำมนต์ รถทีมงาน สายบุญ
ปีที่แล้วเราตีในป่าตรงนี้แหละ โอ้โหแต่ปีที่แล้วไม่ใช่ปีที่แล้วสองปีแล้วนะหลวงพ่อเนาะ รถผมมันรู้สึกมัน
คันขาวๆนี่ต้องลดเยอะหน่อยครับหลวงพ่อ
ใช่ รู้สึกว่าจะเข้าอู่บ่อยหลวงพ่อคันนี้
รู้สึกจะเข้าอู่บ่อยแล้วหลวงพ่อ
ต้อง
น่าจะเททั้งบาทนะมั้งผมว่า หลวงพ่อ
ต้องเน้นเน้นเป็นพิเศษครับ
แต่ของแต่
เน้นเน้นพิเศษนะคันนี้หลวงพ่อเน้นพิเศษนะครับ
ของแต่สาวๆสอนมันก็อย่างนั้นแหละ
เนี่ย
เดี๋ยวหลวงพ่อรดน้ำมนต์เสร็จนี้ก็จะเริ่มทำการเทหินคลุกนะเพื่อนๆ ให้หลวงพ่อพรมน้ำมนต์กันครับ เพื่อเป็น
เป็นสิริมงคล
สิริมงคลแด่ผู้มาร่วมงานครับนี่ นี่โดนโดนน้ำโดนน้ำมนต์นะครับ
นี่ก็อยู่ที่วัดหินลาดครับ วัดหินลาด เคยมาครั้งหนึ่งแล้วน่าจะ
นี่โดนน้ำมนต์หรือยังครับ
น่าจะมาสองปีที่แล้วเนาะใช่ไหมพี่วุฒิ
สองปีมั้ง
สองปีเนาะ
อืม ฮะ
ครับผมอยู่หนองยายพิมพ์ครับ นางรองหนองยายพิมพ์เนี่ย เขาว่าเป็นในวัดหรือเปล่าใช่ไหมต้องไปทางนี้นี่ติดติดเลยนะเนี่ยเข้านี้นี่ติดเลย
หลวงพ่อเทตรงไหนหลวงพ่อ
หลวงพ่อเทตรงไหนครับนี่
เนี่ย
นี่เลยหินนะเทตรงไหนครับนี่
ไม่ เทตรงไหน
กรรมการเขาจะเทตรงไหนเราบอกถามกรรมการเขานั่น
อ๋อต้องถามคณะกรรมการครับ
คณะกรรมการ
เดี๋ยวหลวงพ่อพรมน้ำมนต์ให้ ชาวบ้านหน่อยครับนี่ หลวงพ่ออย่าให้ระเบิดมาลงแถวนี้นะครับนี่สวด
ทำไม
รถน้ำมนต์เสร็จนี่เหตุการณ์ปกติเลยครับนี่
ครับผมก็รถอาจจะมาไม่เยอะนะ
ผลจากระเบิดผลจาก
เพราะว่า
สงครามครับ
พอดีเราจัดเราไม่รู้ว่า จะเกิดเหตุการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างนี้เนาะ เราก็เลยตัดรถแห่ออกไปเราจะไม่มีความสนุกสนานหรอก เราจะทำบุญอย่างเดียวเพราะว่าเราได้จัดไปแล้ว ก็ บุญใดที่ทำไปก็ขอให้ส่งให้ บารมีที่ทำไปก็ส่งให้ ไปทาง ทหารชายแดน อยู่แนวหน้านะขอให้ปลอดภัย ใจจริงก็ขอให้หยุดสงบ กันทั้งสองฝ่ายนะ การสูญเสียมันไม่คุ้มกัน วันนี้ก็ อยู่กับ น้องเก๊กฮวยครับเจ้าตัว เก๊กฮวยครับ เก๊กฮวยครับเก๊กฮวย รู้สึกว่าหลังๆมานี่เหล้าเบียร์ไม่กล้าแตะเลยนะไม่รู้เป็นอะไรนะ แต่ก่อนไม่ใช่นะ ช่างต่อคนเดิมแต่ก่อนไม่ใช่หรอกนี่ตั้งแต่
ถ้าว่าเสียก็เสียอยู่แถวบุแถวบุตรสุมเลย
<laughs>
เพราะมันดีไปทางไหนเนาะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดงานบุญแถวบุญสูมไปนี่ต้องเก็บเต็นท์ดิ
เปลี่ยนเลย
ต้องเก็บเต็นท์ดิ
รถตัวแม่หลวงไว้ให้กันไป
<laughs> ครับผมกำลังกินข้าวรับประทานอาหารครับเดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวก็ไปเทหินนะนะเดี๋ยวไปเจอกันตอนเทหิน โอเคครับผม